นะคะ เราจะลวกก่อนนะคะ จะลวกปลาก่อนเนาะ นี่นะคะ เราจะลวกนะคะ เราจะไม่ต้มนะคะ เราจะลวก เพราะว่าปลานี่เขาเนื้ออ่อนมาก แล้วเขาก็จะเละง่ายนะคะ เราก็จะลวกแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแล้วเราก็จะทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ
เอามาแล้ว
ลวกเสร็จแล้วเนาะ เทใส่กระชอนนะคะ มะเขือเรานะคะ ลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ยังอ่อนนะคะ เนี่ยจะโชว์นะคะ จะโชว์ จริงๆแล้วถ้าใหญ่อย่างนี้ ลูกใหญ่อย่างนี้มันน่าจะแก่แต่ เนี่ย หวานมาก คนอื่นเขาไม่ใส่นะคะ แต่บ้านเราจะใส่มะเขือนะคะ อยากกินผักนั่นเองเนาะ จริงๆผัดฉ่าเขาไม่ใส่กันหรอกนะคะ มะเขือใกล้สุกเลยนะคะ เราก็จะใส่กระชายไปนะคะ แล้วก็พริกไทย แต่เราต้องคนเบาๆนะคะ เพราะว่า ปลามันเนื้ออ่อน มันจะเละนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็กะเพราเนาะ แล้วก็พริก เรียบร้อยนะคะ ก็จะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง ผัดฉ่า ปลาทรายนะคะ สูตรของ บ้านสวนของเรานั่นเองนะคะ หน้าตาน่ากินมาก หอมมากเลยอ่ะ หอมพริกแกงแล้วก็หอมกะเพรานะคะ กะเพราแดง เครื่องแกงกะเพราแดงแล้วก็กระชายนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอด เมนูเช้านี้นะคะ เราจะทำผัดฉ่า ปลาทรายนะคะ อันนี้คือปลาทรายนะคะ แต่มันยังไม่ละลายดีเท่าไหร่นะคะ เอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ ปลาทราย แล้วก็เครื่องเราก็ไม่ยากนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็เอาเครื่องแกงก่อนแล้วกันนะ เครื่องแกงก็จะมี พริก หอมแดง กระเทียม ข่าตะไคร้นะคะ ส่วนผักนะคะ เราก็จะมี กระชายนะคะ แน่ๆเลยกระชายก็ขุด อันนี้จากสวนแล้วทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีกระชาย พริกไทยอ่อนนะคะ แต่ว่าไม่อ่อนแล้วนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ทำเมนูพวกผัดเผ็ดผัดฉ่านานเลยนะคะ มันเริ่มแก่แล้วนะคะ บางช่อก็แก่แล้วนะคะ ก็จะมี พริกไทยนะ พริกไทยอ่อนเนาะ ใบมะกรูด แล้วก็ กะเพราแดงของเรานะคะ แล้วก็ใส่มะเขือ จะเน้นใส่มะเขือเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือที่สวนเรามันเยอะมากนะคะ โอเค ก็เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ เตรียมเรียบร้อยนะคะ วัตถุดิบเรียบร้อย เริ่มผัดกันเลยนะคะ ผัดเครื่องแกงไปก่อนนะคะ เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ใส่เครื่องแกงให้หอม กลิ่นฉุนมาก ใส่น้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวต้องมีคนจามนะ เพราะว่าฉุนมาก เครื่องแกงฉุนมากๆ ปรุงรสก่อนนะคะ ใส่อะไรไปน้ำตาลนะคะ 1ช้อนชา ผงนัวนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำปลา ใส่แค่3อย่างนะคะ เครื่องปรุง คนแล้วใส่มะเขือก่อนนะ เพราะว่า สูตรคนอื่นเขาไม่ใส่นะคะ แต่บ้านเราจะใส่มะเขือนะคะ อยากกินผักนั่นเองเนาะ จริงๆผัดฉ่าเขาไม่ใส่กันหรอกนะ เขาจะผัดแบบล้นๆเลยเนาะ
มาใส่
ผัดมะเขือให้พอสุกก่อนนะคะ แล้วค่อย ใส่เครื่องปรุงอื่นนะคะ ปลาทรายนี้จะสุกง่ายมากนะคะ แล้วก็เนื้อจะบางมาก ดังนั้นเราก็ใส่ทีหลังนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็
ปีอะไรอยู่กับ
ปิดฝาไว้ก่อนจะได้มะเขือจะได้สุกไวๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยผัดต่อนะคะ มะเขือใกล้สุกเลยนะคะ เราก็จะใส่กระชายไปนะคะ เพราะว่าอะไรที่สุกช้าจะใส่ก่อนนะคะ
พริกไทย
แล้วก็พริกไทย พริกใส่ทีหลัง เพราะว่ามันสุกไว นี่นะคะ เดี๋ยวผัดไปสักหน่อยเดี๋ยวน้ำก็ลดนะคะ อันนี้ไม่ใช่แกงนะคะ ผัดเนาะ <laughs> กลัวมะเขือไม่สุกนะคะ ก็เลยใส่ ปิดฝากระชายกับพริกไทยสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาลงไป แต่เราต้องคนเบาๆนะคะ เพราะว่า ปลามันเนื้ออ่อนมันจะ เละนะคะ ปลาทรายนี่ต้องระมัดระวังมาก ปิดฝาอีกนะคะ ปลาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็กะเพราเนาะ แล้วก็พริกนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะทุกคน ปิดไฟแล้วเนาะ เพราะว่า ผักพวกนี้มันสุกไวเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างผัดฉ่า ปลาทรายนะคะ สูตรของ บ้านสวนของเรานั่นเองนะคะ หน้าตาน่ากินมากหอมมากเลยอะ่ะ หอมพริกแกงแล้วก็หอมกะเพรานะคะกะเพราแดง เครื่องแกงกะเพราแดงแล้วก็กระชายนะคะโอ้สุดยอดสุดยอด ไป เราเสิร์ฟมัมๆกันเลยทุกคน